นี้นะคะเราอยู่กันที่วัดระฆังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปชมความสวยงามของวัดระฆังกันนะคะ วัดระฆังนะคะ มีชื่อเต็มว่าวัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร ตั้งอยู่ในแขวงศิริราชเขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรวิหาร อยู่ในเขตการปกครองของคณะสงฆ์มหานิกายภาคหนึ่งนะคะ วัดนี้นะคะเป็นวัดเก่านะคะที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา เดิมชื่อวัดบางว้าใหญ่นะคะ หรือวัดบางว่าใหญ่นะคะ ในสมัยธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ได้ทรงสร้างพระราชวังใกล้กับวัดบางว่าใหญ่นะคะ และก็ได้โปรดยกให้เป็นพระอารามหลวงที่เป็นที่ประทับของพระสังฆราชนะคะ ในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะรัชรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหามหาราชนะคะ วัดบางว้าใหญ่ก็อยู่ในพระอุปถัมภ์ของเจ้านายวังหลังนะคะ ก็คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระเทพสุดาวดีนะคะ ทรงมีตำหนักที่ประทับอยู่ติดกับวัดนะคะ ได้ทรงบูรณะและก็ปฏิสังขรณ์วัดร่วมกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ และก็ได้ขุดพบระฆังลูกหนึ่งนะคะ ซึ่งได้โปรดเกล้าให้นำไปที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วนะคะ แล้วก็ได้ทรงสร้างระฆังชดเชยให้วัดบางว้าใหญ่ห้าลูกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ได้พระราชทานนามว่าวัดใหม่ว่าวัดระฆังโฆสิตารามค่ะ วัดระฆังโฆสิตารามนะคะ มีหอพระไตรปิฎกนะคะ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากนะคะ แล้วก็เคยเป็นตำหนักและหอที่ประทับนั่งของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในขณะที่ท่านนะคะ ได้ทรงรับราชการอยู่ในสมัยธนบุรีนะคะ แล้วก็ได้มีการโปรดเกล้าให้รื้อมาถวายวัดเมื่อเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้วก็มีพระราชประสงค์จะบูรณะปฏิสังขรณ์ให้สวยงามเพื่อเป็นหอพระไตรปิฎกในต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางเข้ากันนะคะ เพราะเนื่องจากที่ว่าเราเดินมาอีกทางหนึ่งก็เลย ไม่ได้มาตรงทางเข้าทางท่าเรือนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้าทางท่าเรือนะคะ ที่สำหรับคนที่นั่งเรือข้ามฟากมาจากทางวัดพระแก้วหรือพระบรมมหาราชวังนะคะ สามารถข้ามมาทางวัดระฆังได้เลยค่ะ ก็จบกันแล้วนะคะกับการทัวร์วัดระฆังของเรานะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ